ถามว่าหนึ่งกัปยาวนานแค่ไหน อายุหนึ่งกัปเป็นคำถามที่ดีเกี่ยวกับพุทธศาสนา ต้องขอบคุณในยอดคำถามยอดปัญญาที่มีความกล้าที่จะเรียนรู้ ไต่ถามครูบาอาจารย์ ต่อยอดปัญญาซึ่งกันและกันหนึ่งกัปนานแค่ไหน มีสองนัยยะ นัยยะที่หนึ่งหมายถึงกัปอายุ ซึ่งหมายเอาครั้งพุทธกาลหนึ่งร้อยปีเป็นประมาณในอายุครั้งพุทธกาล แต่ถ้าเป็นกัปกันที่เป็นอายุที่ยาวนานนั้น ประมาณไม่ได้ ยาวนานมาก เปรียบเสมือนภูเขาหินแท่งทึบกว้างหนึ่งโยชน์ ยาวหนึ่งโยชน์ลึกหนึ่งโยชน์หนึ่งร้อยปีจะมีนางฟ้าเอาผ้าบางๆ เหมือนผ้าคลุมไหล่แล้วนี่ มาปัดครั้งหนึ่งหนึ่งร้อยปีมาปัดอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งภูเขานั้นราบเรียบนานแค่ไหนนะประมาณไม่ได้ หรือเปรียบเสมือน สระ สี่เหลี่ยม กว้างหนึ่งโยชน์ลึกหนึ่งโยชน์เมล็ดงาเล็กแค่ไหนเล็กๆนะผักกาดก็จะใหญ่ไป เอาไปหย่อนลงในหลุมในสระนั้น หนึ่งร้อยปีหนึ่งเมล็ดหนึ่งร้อยปีหนึ่งเมล็ด จนกระทั่งจะเต็มจนกว่าจะเต็ม ดังนั้นกัปกันตัวนี้ยาวนานมาก นี่ก็เป็นเครื่องยืนยันว่ายาวนานแค่ไหนหนึ่งร้อยปี ยังพอประมาณได้ คือกับอายุแต่ถ้ากับ กับกันที่เป็นกัปที่ยาวนานนี่เป็นมหากัปหรืออันตรกัปก็แล้วแต่ กว่าพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์จะมาตรัสรู้ ยาวนานมาก ตรงนี้แหละพระศาสดาจึงเป็นห่วงเราทั้งหลายว่า กลัวว่าจะไปตกในห้วงทุกข์ในอายุที่ยาวนานนี้เพราะว่าพระองค์ทรงตรัสรู้แล้วเห็นแล้วแจ่มแจ้งแล้ว ว่ามีอยู่จริงยาวนานจริงพระพุทธเจ้าก็มีหลายพระองค์ที่ผ่านมาย้อนกลับไปในพุทธวงศ์ก็มียี่สิบแปดพระองค์ดังนั้นการถามข้อนี้ก็เป็นความรู้ที่ดีไม่ว่าจะเป็นหนึ่งกับอายุหนึ่งร้อยปีหรือกับกันที่ยาวนานนั้นก็มีอยู่จริง โลกเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยสั่นสะเทือนไปเรื่อยเห็นไหมแผ่นดินสะเทือนก็เพราะว่าดิน ตั้งอยู่บนน้ำเนี่ยที่เรานั่งเนี่ยถ้าเจาะลงไปไม่หยุดจะเจอน้ำจะตื้นจะลึกก็แล้วแต่น้ำก็อยู่บนลมอีกครั้งหนึ่งแต่เรามองไม่เห็นไงคิดว่าดินนี่มันแน่น เมื่อธาตุมันรองรับกันอยู่นานปีเข้ามันก็จะมีการเคลื่อนตัวเพราะลมมันก็พัดอยู่ตลอด มันก็เลยมีการสั่นสะเทือนเปลือกโลกก็เคลื่อนไปตามเหตุดังนั้นกล่าวโดยสรุป หนึ่งกัปอายุก็คือหนึ่งร้อยปีถ้าเป็นกัปกันก็ยาวนานมากดังที่บอกภูเขาแท่งทึบหนึ่งร้อยปีเอาผ้ามาปัดครั้งหนึ่ง จนราบเรียบ สระสี่เหลี่ยมกว้างหนึ่งโยชน์ลึกหนึ่งโยชน์ยาวหนึ่งโยชน์หนึ่งร้อยปีเอาเมล็ดงามาวาง ก็จะเต็ม อนุโมทนาเขา